ค่ะความประทับใจของบ้านพรมหมู่สี่ของเขาเนาะค่ะก็มี ปลูกผักกินเอง เพื่อไว้กินเพื่อไว้ขาย เพื่อความรักใคร่สมัครสมานสามัคคีในชุมชนของเขานะคะกันกับคำภูแซ่ลิมผู้ใหญ่บ้านบ้านพรมหมู่สี่ตำบลบ้านเป้าอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ครับก็ขอกราบสวัสดีครับกับผมนายประหยัดจักรพล ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 นะครับตำบลบ้านเป้าอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิการมีโครงการดีๆนะครับ ที่ได้รับจากพัฒนาชุมชนของเขานะครับ โครงการเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน พื้นที่สีเขียวนะครับก็เป็นโครงการดีๆที่ได้รับมอบหมายมาจากพัฒนาชุมชนของเขานะครับ
ค่ะต่อไปกับดิฉันกับชินน้ำพาพี่น้องไปเบิ่งผลสำเร็จของชุมชนในหมู่สี่เนาะค่ะก็มีหลายอย่างที่ได้ชมกันเนาะค่ะก็ขอเรียนเชิญชมได้เลยค่ะ
ความประทับใจนะครับกับความประทับใจนะครับทำให้ชาวบ้านผมมีความสามัคคีในชุมชนและสร้างรายได้นะครับในครัวเรือนในชุมชน
แตงแล้วนะคะ นี่เป็นส่วนของลูกบ้านหมู่สี่ค่ะ กำลังจะเก็บผลผลิตแล้วนะคะเพิ่งได้2 เดือนกว่าๆค่ะใกล้แล้วค่ะอาทิตย์หน้าน่าจะเก็บได้ค่ะ ไม่ซื้อนะคะ แบ่งปันค่ะ
อ๋อก็ ขอมาเชิญชมแปลงเกษตรสาธิตนะครับปลูกผักกินเองครับ
การลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเขานะคะ5 บาทก็ได้5 บาทก็ได้10 บาทค่ะถือว่าสุดยอดแล้วค่ะแต่ละวันของเรา
ครับ มีพืชอะไรบ้างนะครับแม่ตรงนี้
มี หอมแดงเพราะนั้นหอมแดงนะหอมแดงหอมแดงเลยมีมะเขือ มี
นี่ตู้
อันนี้บ้านเราเขาจะมีปูลาว เอาไว้จะใส่ก้อยกุ้งแล้วค่ะใส่ก้อยกุ้งค่ะสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่ค่ะ หอมงามค่ะ โดยที่ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะ ทางนี้ค่ะ
ต้นอะไรอ่ะ
โครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันเนาะค่ะ ทำให้ชาวบ้าน มีความสามัคคีรักใคร่ในชุมชนค่ะเป็นโครงการที่ ดีมากๆสำหรับชุมชนค่ะ ที่เราได้เฮ็ดได้ทำในครั้งนี้เนาะค่ะก็คือเราสานต่อในโครงการต่างๆที่มีมาเราต้องสานพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะจะไม่หยุดแค่นี้ค่ะหมู่สี่ ต่อเนื่องค่ะขอขอบคุณมากค่ะ